สวัสดีค่ะ ขออนุญาตพูดภาษากวางตุ้งด้วยนะคะ ฮัลโหล 大家好，今日嚟整雞煲啊 โอเค อ่า วันนี้จะมาทำอ่าไก่หม้อเขาเรียกว่าอ่าภาษากวางตุ้งเรียกว่าไก่โป้ ไก่หมายถึงว่าไก่นะคะ โป้หมายถึงว่าหม้อหรือว่ากระทะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาเรียกว่าไก่หม้อหรืออะไรนี่ค่ะ อ่า ก็จะมาทำไก่นะคะ เรามีไก่ ไก่นะคะ น่องไก่ อันนี้คือน่องไก่มีกระดูกนะคะเยื่อเยาไก่เปหยกอ่ะไก่ช้อยไก่ช้อยทำไมไก่เป อันนี้เราก็จะหมักไว้ก็จะมี ผงคนอแล้วก็พริกไทยแล้วก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ นี่ตัวไก่เราจะหยิบจอจะเยาแอไก่ตานละ อ่าไก่ฝันละตรงไหนอูจิ้วฝันกะ 我整雞煲咧就用呢個㗎，整雞煲呢個牌子啊，整呢個雞煲就用呢個材料嘅嚇。โอเค อันนี้ก็จะเป็นซองอันนี้เราจะใส่ส่วนผสมที่เขาใส่มาในซองนี้นะคะ จะง่ายนิดเดียวนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เราเพียงแต่เราใส่ส่วนผสมที่เขาเตรียมมาในซองนี้นะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ มีเครื่องเทศเยอะเลยนะคะ มีหลายอย่างนะคะ อธิบายไม่ถูกมีทั้งอ่า เม็ดยี่หร่ามีทั้งพริก พริกแห้ง มีทั้งใบกระวาน มีทั้งอ่า อ่า ป่วยกัก มีทั้งป่วยกัก มีทั้งอ่าอะไรเนี่ย พริกไทยอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยจ้า呢度有啲材料啊，好多材料啊，唔識講啊。個醬汁喺度啊，頭先嗰包嘢醬汁，醬汁啊，เมื่อกี้ผงผงที่อ่าซอสตะกี้นี้ในซองนี้นะคะ เขาจะมีซอสมาให้เราสำเร็จแล้วนะคะ ในซองนี้นะคะ โอเคนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีก็จะมีแค่นั้นนะคะ แล้วก็จะมีใส่กระเทียมโทน แล้วก็หอมแดงทุบพอแตกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ กระเทียมโทนก็ทุบพอแตกนะคะ ใส่ขิงเข้าไปด้วย有薑啦，有蒜頭啦，有乾蔥啦，拍一拍佢就得噶啦。โอเค เราก็จะมีผักนะคะ จะมีขึ้นช่ายต้นหอม มีหอมแดง หอมแขก หอมแขกสีม่วงนะคะ แล้วก็มีพริกหวาน有洋蔥紫色洋蔥，有燈籠椒，有蔥有啊芹菜。โอเค เรามาทำกันเลย เปิดไฟ ใส่น้ำมันเข้าไปเราจะผัดอ่า หอมกระเทียม ขิงหอมกระเทียมเราจะผัดก่อนนะคะ ผัดขิงหอมกระเทียม น้ำมันประมาณนี้นะคะ ใส่หอม หอม กระเทียมแล้วก็ขิงใส่ลงไป 蒜頭、薑、乾蔥放落去爆香佢啊！ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้เหลืองเลยนะคะ ผัดให้เหลืองเลยจ้า เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ 開始香啦，聞到有啲香味，有啲金黃啦。โอเค 放啲雞落去，ใส่ไก่ลงไปนะคะ ไก่ที่เราหมักไว้ใส่ลงไปจ้า ผัดนะคะ ผัดให้เหลืองเลยนะคะ 炒到佢變金黃啊，啲雞啊。
เดี๋ยวขอเวลาผัดแป๊บนึงนะคะ 俾時間我兜一兜雞先 เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า โอเคจ้าไก่ของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ โอเค開始變金黃啦โอเคอ่ะ咁啊落啲呢個材料放落去啊。少少胡椒粉，พริกไทยนิดนึง ผัดเลยจ้า กลิ่นหอมมากโหเฮิงอะหมันโต๊ะ มันโต๊ะโหเฮิงอะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่ซอสลงไปจ้ะ ใส่ซอสลงไปหล่อที่เจิงจับเราเลย ที่เจิงจับเราเลยอ่ะ ฟองที่สวยๆใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ฟองที่สวยลงเลย 咁就燜啦。ใส่เหล้าจีนไปนิดนึงค่ะ ฟองที่ซิวๆเจ้าเราเลย โอเค มันต้องเคยช่ำต้องก้อนสอยอ่ะเราจะ เคี่ยวจนกว่าน้ำจะแห้งครึ่งหนึ่งนะคะ <coughs> ซีเมซิน หลอดที่ทองเหรอเฮ้ย ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เพิ่มน้ำตาลแค่นั้นเองจ้ะ จะไงหล่อทองตัวตักกะลา ก็ไม่อยากต้องเคยมันละ เคี่ยวไปเรื่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ โอเคจ้าน้ำเกือบแห้งหมดแล้วนะคะ เราจะใส่ผักลงไปจ้าโอเคนะคะของที่ชอยเลยฉีดโปที่ชอย ใส่ผักลงไปแล้วก็ ผัดนะคะ ใส่ผักลงไปแล้วก็ผัดเลยจ้า พอดีเลยนะคะ ก่อนน้ำมันหัว 試一試味先。嗯，好食啊！唔辣啊，有啲辣椒，不過唔辣。ไม่เผ็ดและไม่มีรสเผ็ดนะคะ ถึงจะมีพริกใส่พริกลงไปก็ไม่เผ็ดจ้ะ โอเค เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า 咁就搞掂噶啦 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 放啲芫茜落去。放啲芫茜落去 เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค搞掂 雞煲就搞掂啦，大家。再見，ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。